อ้าว ฝาหายไปไหน คือเราอัดทุกวัน พูดอะไรดีล่ะ <laughs> คือว่าเราจัดทุกวันเนาะ แต่มันก็ยังกลับมาอีหลอบเดิมนะคะทุกคนเลย กลับมาอีหลอบเดิมก็คือลบเหมือนเดิมนะ ตรงนี้มันไม่ มันไม่รู้วางอะไร เราวางมั่วเนาะ นี่ตรงนี้นะ เราวางมั่วนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรของจุกจิกอะ ที่จริงอะ มันก็ทิ้งได้ได้นะ แต่ แต่ก็ไม่คิดจะทิ้ง อ่ะ แต่เราให้ดูนิยายเดี๋ยว มันก็จะกระตุกกระติกหน่อยนะทุกคน อ่ะ ดูนิยาย อันนี้ก็ที่ห่อกระดาษ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดนิยาย แต่เราว่านิยายเราก็น้อยอยู่นะ เมื่อไปเทียบกับคนที่เขาขายกันเยอะๆนะทุกคน นี่ดู ถ้าไปเทียบกับคนที่เขาขายกันจริงๆอ่ะ เขามีเยอะกว่าเราอีกนะ นี่เรายังเป็นส่วนน้อยของเขานะ เรายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเขาเลยด้วยซ้ำ ของมันก็รกๆอย่างเงี้ยนะทุกคน บางทีเราก็จัดแล้วนะ แต่มันก็กลับมาอีหลอบเดิม อีหลอบเดิมทุกวัน รกทุกวัน นี่ รูปตอนเรียน ปวช เก็บทำไมก็ไม่รู้ ขยันเก็บ เก็บไปซะทุกอย่าง นี่ นี่ก็จะเป็น เออ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ก็จะโล่งแหละ จะวางหนังสือได้นะคะ นี่ ในนิยายของเรานะ เราเอาแค่ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้เอาไว้ที่หลังนะ เอาแค่สิบ สิบนาทีพอ เดี๋ยวทุกคนจะรำคาญนี่นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะดังหรือเปล่าเนาะ หรือว่ามันจะเบา เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ นี่เราอ่านจบแล้วเนาะ อ๋อ ยังมีเล่มตรง นี่เล่มอันนี้ยังอ่าน นี่ อันนี้กำลังจะอ่านนะคะ อันนี้กำลังอ่าน แล้วก็จะมีอันนี้ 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 อ๋อ เดี๋ยวมันใจนี่นะทุกคน นี่ เราก็จะมีอันนี้ นี่ เดี๋ยวมันจะคว่ำมาเพราะว่ามันไม่บามันไม่ balance กัน เราก็จะมีเรื่องนี้อ่ะ อันนี้เราอ่านจบแล้วนะคะ อันนี้อ่านจบแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่ balance กันนะ แล้วก็จะมีอัน อันนี้ยังไม่ได้อ่านนะทุกคน อันนี้ยังไม่ได้อ่าน แต่มันไม่ balance กันนะ เอานี่ไว้ในห้องนี้ นี่อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน อันไหนที่ยังไม่ได้แกะก็คือยังไม่ได้อ่าน แล้วก็มีที่แกะเราอ่านไม่จบก็มีนะ ก็ดองๆเอาไว้เนาะ อันนี้ก็ อันนี้สนุกนะ ใครสนใจก็ติดต่อเราได้ เดี๋ยวขายต่อนะอันนี้ เราขายถูกๆแหละ หกสิบบาทรวมค่าส่งอันเนี้ย อันนี้ ถ้าใครรับติดต่อเรามาได้นะ มันเก่าแล้วอะดูสิ มันมีตำหนิเยอะด้วย นี่ดู เห็นว่ามันมีตัวปั๊มนี่ด้วยอะ ถ้าใครสนใจติดต่อเรานะคะ เดี๋ยวเราขายต่อให้ เออ รวมค่าส่งก็หกสิบบาทเนาะ ถ้าใครรับอันนี้เนาะ พิมพ์มานะ ถ้าใครรับ นี่ พิมพ์รักหนึ่งเนาะ <laughs> พิมพ์รักหนึ่ง อันนี้ อันนี้คือ มัน มันไม่ได้แล้ว มันจะสี่นาทีแล้วอะ อย่า ไว้ที่หลัง อันนี้ก็คือ นี่เราก็ยังไม่อ่านเนาะ อันนี้เราก็ยังไม่อ่าน มันน้อยอะ น้อยกว่าคนอื่นเขาเยอะเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านนะคะทุกคน เอา นี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเนาะ ดีนะที่ไม่ซื้อซ้ำอะ อันนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเนาะ อันนี้ก็คิดว่าจะซื้อใหม่นะ ดีนะที่มาดูก่อน มันไม่ซ้ำก็ดีแค่ไหนแล้วนะทุกคน นี่ของเราก็จะรกเนาะ มีแต่ตุ๊กตาเต็มห้องเลย อยากไปมา อยากไปมา อันนี้เรายังอ่านไม่จบเลยดู อ่ะ อ่านทีเป็นไอ้นี่เลยอะ เขาเรียกว่าอ่านทีเป็นอะไรนะ เป็นหนอนหนังสือ <laughs> อันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่อ่านนะทุกคน อันนี้กำลังจะอ่านเนาะ มันเวลาเหลือใช่ไหม เดี๋ยวเรามีอะไรให้ดู เราไม่เอาเวลายาวหรอก เอาสั้นๆ ได้ใจความ อันนี้คือผู้ชายที่เราไปดูมาแต่มันนานแล้วนะทุกคน ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลา เราจะไม่ตัดต่อนะคะ เราจะคลิปเร็วๆเนาะ นี่ ทุกคน เป็นครั้งแรกเนาะ ที่เราไปดูใครนะ คิมวูบิน ช่วงนั้น ช่วงนั้นรวยมาก เขาบอก ตอนนี้เหรอ จน อันนี้ก็ได้มา เรายังไม่ทิ้งเลยนะ นี่ได้อันนี้มา มีอยู่สองอันให้เพื่อนไปอันนึงแล้วเนาะ มีเท่านี้หมดแล้ว หมดแล้ว อันนี้ซื้อ นี่เราก็เก็บบัตรไว้ มันนานมากเลยนะ ครั้งแรก ครั้งเดียวละ ครั้งแรกในชีวิตนะทุกคน แล้วก็ไม่เคยอีกเลยเนาะ เพราะว่าไม่มีตังค์ จน จนแท้ละ อ่ะ แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย